เรายังย่ำอยู่กับข่าวที่จะใช้คำว่าย่ำก็ไม่ได้เราจำเป็นต้องรายงานไม่ได้อยู่กับที่เหตุการณ์มีการพัฒนาการครับนั่นก็คือไฟไหม้ป่าแล้วก็ไหม้เขาเขาบางลูกเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเห็นกันไปเมื่อวานนี้ เขานั้นเนี่ยเพลิงสงบแล้วลามมาภูเขาลูกที่สองภูเขาลูกที่สองสงบแล้วเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ไฟลุกลามไปที่เขาลูกที่สามลูกที่สี่และลูกที่ห้าคุณรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ตอนนี้ประจำการอยู่ที่บริเวณนั้นจะอัปเดตกันหน่อยครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรเชิญครับ
คุณผู้ชมครับไฟป่าที่กำลังปะทุอยู่ในขณะนี้นะครับก็คืออยู่ที่บ้านวังรีนะครับในตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจุดนี้นะครับต้องบอกว่าตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่พยายามที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์ในการเข้าทำการดับไฟแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยมีลมเนี่ยค่อนข้างแรงบนภูเขานะครับและดูจากทิศทางของควันคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่ามุ่งหน้าไปยังเขตของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งจุดนี้เนี่ยจะมีรอยต่อเชื่อมไปยังเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนี่คือสิ่งที่น่ากังวลนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตลอดทั้งวันนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดับไฟนะครับไม่ให้ลุกลามเพิ่มเติม ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นมาครับพบว่าแสงเพลิงบนเขาตะแบกเนี่ยนะครับช่วงรอยต่อเขาแหลมยังคงปะทุขึ้นแต่ไม่กระจายเป็นวงกว้างมากนักนะครับและก็มีจุดที่มีไฟลุกต่อเนื่องอยู่บริเวณเขานางดำขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ ทิศทางลมเนี่ยนะฮะก็พัดไปยังรอยต่อของเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หรือฝั่งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีทั้งนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ประกาศยุติภารกิจทั้งหมดเนี่ยช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาพร้อมกับยืนยันนะครับว่าในค่ำคืนนี้จะไม่มีการเข้าทำภารกิจใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเสี่ยงต่อความอันตรายเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ห้าสิบนายครับที่เดินเท้าลงมาจากเขาตะแบกตอนหกโมงเย็นหลังจากขึ้นไปทำแนวกันไฟซึ่งเดินเท้าในวันนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่ามีอุปสรรคนอกจากพื้นที่ที่ลาดชันติดหน้าผาและยังมีโขดหินขนาดใหญ่ก็ยังพบว่ามีอุปกรณ์ดักสัตว์ที่วางไว้หลายจุดและวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการยุติการดับไฟตอนหกโมงเย็นเมื่อ เพราะว่าทำงานบนภูเขากลางคืนเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงอันตรายมาก
ก็จะพบปืนผูกนะครับมีหนึ่งกระบอกที่ได้กู้ได้มานะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยครับในทางด้านนี้นะครับ อ่านะครับอธิบายอ่า ให้เดี๋ยวให้พี่เสื้อลายนะครับอธิบายให้ฟังว่าปืนผูกตัวนี้เป็นยังไงนะครับ
มีเดียว มี ก็การทำงานของของเขานะครับ ก็จะมี เชือกหรือลวดสลิง
อา
ลังโดยการค้ำตรงนี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
พอสัตว์มาเตะลวด อ่าตัวนี้ก็จะลั่นและจะตีแก๊ปซึ่งมีประจุดินปืนและลูกไว้ในนี้
อืม
ก็จะทำอันตรายแก่สัตว์ ก็ ก็ถ้าเป็นคนก็ขาก็จะโดนช่วงหัวเข่า ก็อาจจะทำให้ต้องตัดขาเนื้อขาด แล้วก็ถ้ากลับมาไม่ทันก็เสียเลือดมากอาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเปิดเผยภาพน่าหดหู่ใจของสัตว์ป่าที่ไม่สามารถที่จะหนีไฟป่าได้นะครับ แล้วบางตัวเนี่ยก็มีการกอดกันตายบนตอไม้ บางตัวหนีไม่ได้ก็ถูกไฟคลอกไหม้เกรียม ซึ่งไฟลุกลามครั้งนี้นะฮะก็กังวลนะครับว่าจะข้ามเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็ปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีรายงานเรื่องของสัตว์ใหญ่ที่ได้รับผลกระทบนะครับ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่จังหวัดนครนายกนะครับเพื่อติดตามภารกิจการดับไฟป่า และหลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็จะทำการเข้าพื้นที่เพื่อดับไฟป่าอย่างต่อเนื่อง ในค่ำคืนวันนี้เนี่ยต้องภาวนานะครับไม่ให้ไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อยู่ที่บ้านวังรีนั้นขยายพื้นที่เพิ่มเติมนะครับต้องติดตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้เช้าครับ ผมบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์รายงานสดจากจังหวัดนครนายกครับ
ขอบคุณคุณบอลรัชตะนะครับอ้าวก็ให้กำลังใจกันนะฮะสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน สื่อมวลชนทุกท่านชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นด้วย วันพรุ่งนี้เริ่มต้นปฏิบัติการกันก็น่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้า ทั้งทางบกส่งกองกำลังเข้าไป ทั้งทางอากาศ ส่งน้ำเข้าไปผ่านเฮลิคอปเตอร์ เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบพิเศษ และนี่คือภาพล่าสุดที่เราพยายามจะจำลองให้คุณเห็นนะฮะ เมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปภูเขาทั้งลูกเลยแดงฉานเป็นสีแดงเนี่ยคือเขาชะพลูกับเขาแหลมด้านขวาเห็นไหมฮะที่ตอนนี้เป็นก้อนสีดำๆเมื่อวานนี้ไฟไหม้หมดแล้วเรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลย เสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชะพลูเสียหายที่เขาแหลมนั้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้กำลังลุกอยู่ที่สามเขาด้วยกันนะฮะเอาสองเขาหลักแล้วกันนะครับเขาตาแบกแล้วก็เขานางดำ สองเขานี้ <coughs> นะสองเขาลูกนี้ภูเขาสองลูกนี้กำลังเผชิญกับไฟป่าอยู่แต่ดูจากภาพที่คุณบอลรัชตะถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นั้นอาจจะไม่รุนแรงเท่ากับเมื่อวานนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เขาแหลมนี่โอ้โห มองไปอย่างกับภูเขาไฟระเบิดน่ะซึ่ง มันไม่มีในเมืองไทยนะครับคุณผู้ชมครับของเรามีแค่ไฟป่าอันนี้คือภาพปัจจุบันจะเห็นได้ว่า อาจจะไม่ค่อยน่ากังวลใจมากสักเท่าไหร่แต่ใครจะไปรู้เพราะว่าไฟไหม้ป่าที่ว่าใหญ่มันก็เริ่มมาจากจุดเล็กๆจุดเดียวแบบนี้เนี่ยแหละฮะ นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับเฮลิคอปเตอร์ มองไกลๆไม่ทราบแบบอันนี้เฮลิคอปเตอร์ของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรับมือกับภารกิจด้านนี้โดยเฉพาะนะฮะก็ตักน้ำมาจากทะเลหรือว่าแหล่งน้ำใกล้ๆแล้วก็เอามาโปรยคาดว่าช่วยได้และช่วยได้มากนะฮะ ของเรามีเฮลิคอปเตอร์แบบนี้อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ลำนะครับ จอดอยู่ที่จังหวัดลพบุรีก็บินมาแล้วก็ถึงที่นี่แป๊บเดียวเท่านั้น อ้าว ดำเนินภารกิจกันต่อไปครับวันพรุ่งนี้เฮลิคอปเตอร์ก็จะปฏิบัติภารกิจกันต่อไปแล้วก็ไม่ได้มีแค่เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เพียงรุ่นเดียวยังมีอีกหลายรุ่นก็ระดมกำลังกันมาเพื่อที่จะดับไฟให้สำเร็จได้โดยเร็วที่สุดนะฮะ เราไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ทีมยุทธศาสตร์ประสานงานกับ ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยนะฮะ ก็ประเมินสถานการณ์ติดตามทางลมชี้พิกัดปล่อยน้ำแล้วก็เอาบิ๊กแบ็กไปแล้วก็โรยน้ำลงไปเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่นั้นยุติภารกิจชั่วคราวหลังจากการปฏิบัติงานได้ประมาณสองชั่วโมงเพราะว่าตอนนั้นลมแรงแล้วอากาศร้อนจัดไฟลุกลามอย่างต่อเนื่อง แล้วก็กลับมาใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นลำนี้นะฮะ ซึ่งต้องใช้ความชำนาญสูงนะครับเพราะว่า ระดับเฮลิคอปเตอร์เวลาดับไฟนั้นต้องบินลงต่ำใกล้กับไฟให้มากที่สุดเพื่อทิ้งลงไปในตำแหน่งที่เป็นต้นตอของไฟดังนั้นนักบินต้องมีความเชี่ยวชาญไม่ใช่เอะอะบินแล้วก็จะทิ้งน้ำตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ต้องมีการคำนวณทิศทางลมด้วยความสูงของเฮลิคอปเตอร์จากต้นเพลิงก็ต้องคำนวณกัน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นบอกว่าเจ้าหน้าที่เริ่มกังวลทิศทางของไฟป่าครับหลังจากมันมีแนวโน้มเข้าใกล้เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งอยู่ติดกันนะอยู่ติดกันนะครับ ทางเหนือขึ้นไปจากนครนายกก็คือเขาใหญ่พอข้ามเขาใหญ่ไปก็เป็นโคราชเป็นสระบุรี นะน่าจะนึกภาพกันออกเวลาคุณเดินทางจากภาคตะวันออกกลับบ้านภาคอีสานตอนช่วงสงกรานต์คุณก็ต้องผ่านเส้นนี้ ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเราลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สิบสามตำบลเขาพระนะฮะ ซึ่งมีพื้นที่การเกษตรติดกับเขาแหลมเนี่ย จุดที่ไฟป่ามันโหมลุกไหม้ตั้งแต่คืนที่ผ่านมาเขาก็ยอมรับกังวลว่าไฟจะลุกลามแล้วไปเผาสวนทุเรียนกับสวนส้มโอของเขาเขาก็เลยต้องพยายามฉีดน้ำของบ้านตัวเองป้องกันเอาไว้ด้วยคือทำให้พื้นที่รอบบ้านนั้นชื้นที่สุดนะฮะเพื่อป้องกันการปะทุของไฟเพราะว่าไฟบางทีลามมาตามเศษวัสดุใบไม้แห้งที่ร่วงอยู่ตามธรรมชาติลองฟังเสียงคุณป้าดูฮะ
เป็นเทือกเลยแหละแล้วมันจบไม่ลงหรอกอันเนี้ยเพราะเขาเนี่ยมันต่อเนื่องกันไปตลอดเลย เนี่ยครูก็อยากเอาฮอมาเอาน้ำมาแล้วริมริมเขาข้างล่างเนี่ยเป็นชาวบ้านอยู่เยอะ ทุกคนก็นอนมันก็ไม่หลับก็อยากให้ทาง
แต่ข้างบนเนี่ย มันจะอันตรายมากกว่า เพราะว่ามันอยู่อยู่ข้างบนแล้วมันมีลมติดลมบนนะครับ ก็มีหน่วยดับเพลิงอะไรเตรียมรออยู่ครับ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนั้นบอกว่า ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมามีการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนนะฮะก่อนจะพบกลุ่มควันไฟในพื้นที่หลังจากที่ฟ้าผ่าที่เขาชะพลูคือตอนนี้เนี่ยท่านผู้ว่าตั้งทีมขึ้นมาแล้วประเมินเบื้องต้นว่า ต้นเพลิงอาจจะเกิดจากฟ้าผ่านะฮะพอมีพายุฤดูร้อนปั๊บเนี่ยมันจะมาพร้อมกับฟ้าผ่า ฟ้าอาจจะผ่าลงมาที่บริเวณป่าที่มีพื้นที่แห้งแล้วนั่นก็เลยกลายเป็นตัวจุดประกายไฟแล้วก็ลามออกไปที่พื้นที่อื่น พื้นที่เขาแหลมทั้งสองฝั่งนั้นประมาณเจ็ดร้อยไร่นะครับถูกไฟไหม้หมดเลย อุปกรณ์ในการทำงานในสภาพพื้นที่ที่เป็นป่าไผ่แล้วก็หญ้าคา มันยากเหลือเกินครับ เพราะว่านั่นคือเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะเป็นอุปสรรคมากๆนะฮะรวมทั้งความเร็วลมที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ว่าจากการประเมินทิศทางลมขณะนี้ ยังไม่ได้มีทิศทางไปยังพื้นที่ชุมชนนะฮะคาดว่าจะใช้เวลาในการคุมสถานการณ์ภายใน ห้า วัน คล้ายๆกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เคยเกิดไฟป่า อ้าวแต่อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งดำเนินการปิดภารกิจให้ได้ใน สาม วันเป็นกำลังใจให้ครับ ด้านนายกอบตเขาพระนั้นบอกว่าสิ่งที่กังวลที่สุดตอนนี้คือมลพิษ ประสานไปยังสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็อำเภอให้ลงพื้นที่ดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็หลังจากนี้หากยังไม่คลี่คลาย จะทำการอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่นะฮะ นี่ก็คือเรื่องของไฟป่าในวันนี้
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้